จีนไทยค่ะร่วมเสวนาสานสัมพันธ์จีนไทยสู่อนาคตอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน และร่วมกันจับคู่ธุรกิจเปิดตัวสินค้าไทยไปสู่จีนผ่านอีคอมเมิร์ซค่ะ ที่เวทีกลางในงานลานาเอ็กซ์โป 2025 ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายเฉินไห่ผิง กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมนายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดการเสวนาสานสัมพันธ์จีนไทยสู่อนาคตอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน โดยเป็นการนำกลุ่มธุรกิจจีนชั้นนำอาทิศูนย์การค้าเมืองจือเต่า ที่มีศักยภาพในการนำสินค้าไทยไปจำหน่ายในพื้นที่ต่างๆของประเทศจีน และผู้ประกอบการเต๋อหังจากไหหนาน หรือเกาะไหหลำ รวมถึงเมิ่งจือเต่าจากหนานหมิง มาร่วมเสวนารู้จักจีนเข้าใจจีน บอกเล่าถึงประสบการณ์การนำเข้าสินค้าไทยไปจำหน่ายยังประเทศจีน รวมถึงพฤติกรรมความชอบของลูกค้าชาวจีนที่มีต่อสินค้าไทย ให้ผู้ประกอบการชาวไทยได้ร่วมรับทราบค่ะ
กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าการเสวนาอีคอมเมิร์ซสำหรับประเทศจีนมีความสำคัญมากค่ะถือเป็นความต้องการร่วมในระดับผู้ประกอบการและหวังว่าจะได้รับความร่วมมือมากขึ้นไปฟังเสียงกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ค่ะ
แล้วสินค้าอะไรที่ทาง
我们的企业家、我们的学者来共同讨论怎么样提升我们的数字经济和电子商务的水平，来提升我们的这个中泰的贸易的合作的水平。我们希望通过更多的电商的这个各种各样的水果和农产品，能够顺利的大量的出口到中国去。中国的市场都非常欢迎泰国的这些农产品，泰北的这些水果。也祝愿我们今天的研讨会取得圆满成功，谢谢大家。
นี้ค่ะยังมีการนำนักธุรกิจจีนและไทยมาร่วมทำกิจกรรม Business Matching จีนไทยเพื่อการทำธุรกิจ e-commerce ร่วมกัน รวมถึงมีการเล่าข้อมูลผลิตภัณฑ์จากไทยให้กับผู้ประกอบการจีนได้รับทราบ เพื่อใช้เป็นช่องทางโดยตรงสำหรับการเข้าสู่ตลาดจีน และยังมีการฝึกอบรมค่ะการใช้โต่วอินหรือแอปพลิเคชันวิดีโอสั้นของจีน ซึ่งเป็นต้นแบบของ TikTok ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นช่องทางการเสนอขายสินค้าให้กับชาวจีน ที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้ประกอบการไทยค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
แล้วก็
ไหหนานนะฮะ
นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ฟรีโซนดังกล่าวเนี่ยทำให้สินค้าจากไทยเวลาจะไปขายในจีนเนี่ย
และท่านกงสุล ใหญ่ สาธารณรัฐประชาชนจีน
สามารถใช้ประโยชน์จาก free zone นี้เพื่อเอาสินค้าเข้าไปนะฮะแล้วก็
ประจำเชียงใหม่นะครับที่ได้จัดกิจกรรม
ไปค่อยไปกระจายใน
ผู้ประกอบการ
มณฑลอื่นๆในประเทศจีนได้รวมไปถึงไหหนานซันย่าเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจีนทำให้
จีนนะครับมาพบกับ ผู้ประกอบการไทย ในงาน ลานาเอ็กโปวันนี้นะครับ
เป็นโอกาสที่จะทำให้สินค้าเราปรากฏ
ก็คิดว่าเป็นโอกาสของผู้ประกอบการไทยนะครับที่จะได้
ต่อสายตาของคนจีนนะฮะเมื่อไปวางขายที่เต๋อหังแห่งนี้ก็เรียนเชิญนะฮะเรามาลองฟังกันดูว่า
พบกับ buyer นะครับจากจีน นะครับซึ่งจีนนั้นมีประชากร
ทั้งสองบริษัทนี้มีมุมมองต่อสินค้าไทยอย่างไร
1,400 ล้านคน นะครับ ถ้าเกิดผลผลิตหรือว่า สินค้าไทยได้ไปจำหน่ายนะครับ ก็เพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับพี่น้อง ผู้ประกอบการไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้